สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิไปใส่บาตรเนาะค่ะ ยายแดงก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกันเลยเนาะค่ะ
ยามใดสิฮอดบ้านเป็น
จ้าพี่น้อง บรรยากาศถ่าใส่บาตรกันเนาะจ้ะ
ท้องมากินข้าวแลงเป็น
จ้า พากันถ่าใส่บาตรนะคะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อทุกคน <laughs> มันคือเหลียวบ่เห็น เห็นบ่
เห็น
กับเพื่อนสาวเนาะจ้ะ
หัวมาแล้วหัว
ฮะ
หัวขาวหมดแล้ว
นี่นี่นี่ สองสีบ่
มื้อนี้ 29 แม่นบ่ มื้อ 30 31
จะได้ตัวเนาะไปส่งบ่นะ จนสิมานำกันได้ จนไปเอิ้นมาได้ ก็ไปกวาด
อ้วนขึ้นละแดง เตรียมกูต้นหรอก
เด้
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ